โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ครับแล้วก็เข้าร่วมครอบครัวลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม นะครับเอาคลิปแรก สาม คู่มาจาก สาม ลีกค่ำคืนวันศุกร์นะครับไปที่เวลาตีหนึ่งเอเรดิวิซีเนเธอร์แลนด์ครับวิลเล่มทเวอันดับ สิบหก จะเปิดบ้านเจอกับเฮราเคิลอันดับ สิบสอง นะครับวิลเล่มทเวเนี่ยเกมล่าสุด ยี่สิบห้า แต้มนะครับบุกเสมอไนเมเกนมา หนึ่งหนึ่ง ตัวหลักก็เจลลี่บอชเอลิสลัมเบิร์ตนะครับเอมิลิโนโคเรอร์กองหน้าไคยานวาเซนครับเจอกับเฮราเคิลสามสิบห้า แต้มเกมล่าสุดเนี่ยไปแพ้คาบ้านให้กับเฟยนูร์ดมาเละหนึ่งต่อสี่นะครับวันนี้เนี่ยตัวหลักก็ไบอันเดอร์เกียร์แมกเกอร์ครับมาริโอเอนเกลกองหน้าลูก้าคูเลโนวิชนัดแรกเจอกันเสมอ หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านเฮราเคิลก่อนเกมเขามองวิลเล่มทเวเป็นต่อนะครับวิลเล่มทเวเนี่ยหนีตกชั้นแต่ฟอร์มแย่เหลือเชื่อนะครับ สิบสี่ นัดหลังสุดในลีกเสมอ สาม แพ้ถึง สิบเอ็ด แม้ว่าเฮราเคิลจะแพ้มา สอง เกมติดแต่ภาพรวมก็ดูดีกว่าครับพี่เหยียนมองว่าซื้อ สอง มุมวัดใจเฮราเคิลจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขยับไปที่เวลาตีสองตรงนะครับไปดูลาลิก้าสเปนลาสปามาสอันดับ สิบแปด จะเปิดบ้านเจอราโยบายกาโนอันดับ แปด ลาสปามาส สามสิบสอง แต้มจากการชนะ แปด เสมอ แปด แพ้ สิบแปด นะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับบาเลนเซียมา สองต่อสาม ครับฟาบิโอซินวายังเจ็บลงไม่ได้ตัวหลักก็คาเบียมูยอสนะครับอัลเบโตโมเลโรซานโดรามิเลสกองหน้าโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่ครับเจอกับราโยบายกาโน สี่สิบสี่ แต้มจากการชนะ สิบเอ็ด เสมอ สิบเอ็ด แพ้ สิบสอง เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเกตาเฟ่มา หนึ่งศูนย์ นะครับปาเตซิสคืนนี้ติดโทษแบนลงไม่ได้ครับตัวหลักก็อูไนโลเปสอัลบาโรกาเซียคอเก้เดอฟลูตอสอีซี่ปาลาซอนนะครับนัดแรกเจอกันลาสปามัสบุกชนะ สามหนึ่ง ตามหน้าเสือเขามองลาสปามัสเป็นต่อแม่ลาสปามัสหนีตกชั้นเพียงแต่ว่าฟอร์มก็ไม่ดีครับพี่เห็นชอบไปที่ราโยบาเยกาโนเป็นทีมแพ้ยากเหนียวแน่นนะครับราโยจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองตรงไปดูเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเพลย์ออฟรอบรอง นัดแรกเล่นเย่าเยือนในการเลื่อนชั้นนะครับโคเวนทรีอันดับ ห้า ฤดูกาลปกติจะเปิดบ้านเจอกับซันเดอร์แลนด์อันดับ สี่ จากฤดูกาลปกตินะครับโคเวนทรีเกมล่าสุดนัดปิดฤดูกาลเนี่ยเปิดบ้านชนะมิดเดิลสโบมา สองศูนย์ นะครับแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือก็มีผู้เล่นตัวหลักๆอย่างฮาจิไรท์แม็กกริเมสนะครับมีแจ็คลูโดนี่นัดที่แล้วเหมาสองลูกคาซูฮิโร่ซาคามาโตะตัวญี่ปุ่นกองหน้าเป็นเอเลียสซิมนะครับเจอกับซันเดอร์แลนด์เกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับควีนส์ปาร์คมา ศูนย์หนึ่ง ในเกมนัดปิดฤดูกาลนะครับเลกี้เลบีกุนซือครับก็มีแพทริกโรเบิร์ตเอนโซเลฟีครับวิลสันเอซีดอร์เอลิซามาเยนดาเป็นตัวหลักนะครับเจอกันในฤดูกาลปกติเนี่ยคนที่เปิดบ้านถล่ม สามศูนย์ มาแล้วบ้านซันเดอร์แลนด์จบ สองสอง ก่อนเกมเขายังมองคนที่เป็นต่อเล็กน้อยนะครับซันเดอร์แลนด์เนี่ยฟอร์มมาหลุดช่วงท้ายแบบเหลือเชื่อนะครับแพ้มา ห้า เกมติดพี่เจตมองว่าในระบบเย่าเยือนแบบนี้ยังไงคนที่ของลำพาดเน้นแน่นอนกับการเล่นในบ้านนัดแรกนะครับวัดใจคนที่ครับมีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูครับสรุป สาม คู่คลิปแรกนะครับชอบไปที่เฮราเคิลราโยบาเยกาโนและโคเวนทรีครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย